ทำไมเตยที่ชำทำไมรากเตยจึงเน่า มาดูกันนะคะสองกระถางนี้ กระถางเล็กไม่เน่า กระถางใหญ่รากเน่านะคะ ครูหนูเพียรก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าเตยของตัวเองที่ชำไว้มันเน่า ดูมันไม่โตนะคะนะดู เป็นอาการเน่านะคะ ส่วนแจกันนี้ไม่เน่าเห็นไหมยังสวยอยู่เลย สัปดาห์ก่อนครูหนูเพียรดูอันนี้ก็ยังสวยอยู่เลย ทำไมมันเป็นแบบนี้ มาดูน้ำค่ะท่านผู้ชมดู มันมีใบไม้หล่นลงไปค่ะ แล้วใบไม้เน่า น้ำไม่ใสเลยค่ะ ส่วนอันนี้น้ำใสไม่มีใบไม้เน่านะคะ รู้แล้วสาเหตุ ดังนั้นแล้วดังนั้นเราต้องตรวจดูบ่อยๆนะคะ ถ้าน้ำเน่าต้องรีบเททิ้ง